สวัสดีครับ KTK Supply จากเพจขายตู้เย็นเคลื่อนที่ 12V นะครับผม วันนี้เรามาดูตู้เย็นรุ่นเล็กนะครับ ขนาด 22 ลิตรนะครับ ก็ยี่ห้อ Alpicool รุ่น C-Cat นะครับ C22 นะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กนะครับ แต่ว่า ได้ออปชั่นครบครันนะครับ ได้ออปชั่นครบเหมือนรุ่นใหญ่อย่างพวกรุ่น 40 ลิตร 50 ลิตรเลยนะครับผม ก็เป็นสีขาวสวยงามดูสะอาดตานะครับผม เดี๋ยวเรามาดู ภายนอกกันก่อนนะครับ ภายนอกก็เป็น Material ABS นะครับ สีขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่อง ระบายความร้อนห้องคอมเพรสเซอร์นะครับ จะมี 3 ด้านนะฮะ แล้วก็ หน้าจอนะครับ หน้าจอจะเป็นระบบทัชสกรีน มีหน้าจอตัวเลขที่ใหญ่นะครับ ตัวเลขใหญ่เลย อันนี้คือถ้า ท่านใดที่สายตา สั้นหรือสายตาไม่ค่อยดีผู้สูงอายุเนี่ยเหมาะเลยครับ จะหน้าจอใหญ่กว่าทุกรุ่นเลยนะครับ เป็นปุ่มกดระบบทัชสกรีนนะครับผม แล้วก็มีระบบ ล็อกอัตโนมัตินะครับผม เมื่อเราไม่ได้กดปุ่มเนี่ยประมาณสัก 5 วินาทีหรือ 10 วินาทีเนี่ย หน้าจอก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับ เราก็จะกดปุ่มอะไรไม่ได้นะครับ ก็ลูกกุญแจก็จะขึ้นมากระพริบ เราต้องกด ปุ่มลูกกุญแจค้างเอาไว้ก่อนให้มันปลดล็อกเราถึงจะสั่งงานได้นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับสามารถทำอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 20 องศาถึงติดลบ 20 องศานะครับ แล้วก็สามารถเชื่อม ผ่านเชื่อมต่อ smartphone เพื่อสั่งงานตู้เย็นได้นะครับ เปิดปิดสั่ง ปรับอุณหภูมิได้นะครับ ส่วนภายใน เนี่ยผมค่อนข้างชอบมากเลยรุ่นนี้นะฮะ ก็ ภายในเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็ เด่นเรื่องการทำความเย็นได้ไวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีจุกระบายน้ำมาให้ด้วยนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเล็กรุ่นอื่นๆเนี่ยจะไม่มีจุกมาให้ แล้วก็ไฟ LED ส่องสว่างตอนเปิดฝา อันนี้ก็เพิ่มเข้ามาให้ ถ้าเป็นรุ่นเล็กรุ่นปกติเนี่ยจะไม่มีเหมือนกันนะครับผม และอันนี้คือจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับ ก็เป็นช่องทำน้ำแข็งครับ ก็จะมี ช่องมาให้แถมไอตัวนี้นะฮะ อุปกรณ์ใส่เทน้ำนะครับ ก็ผมตั้งไว้ ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มจะแข็งแล้ว นะครับ ก็ตั้งอุณหภูมิไว้ติดลบนะครับ ก็ได้ทั้งแช่เครื่องดื่มอาหาร ขนมต่างๆได้ แล้วก็มีน้ำแข็งไว้รับประทานนะครับ ก็มีประมาณอันนี้6 6 12 ก้อนนะครับผมก็ใช้เวลาทำน่าจะประมาณชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะครับ ก็เอาไว้เป็นลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เรื่องระบบไอ้นี่นะครับ ฝาปิดล็อกนะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็ก ดูดนะครับ เวลาปิดฝา ข้อดีที่ ของแม่เหล็กเนี่ยคือถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นแง่งล็อกด้านข้างสองข้างนะครับ เมื่อใช้ไปเนี่ยมันก็จะหลวมนะครับ แต่นี้เป็นแม่เหล็กยึด ก็ได้คอนเซปต์มาจากรุ่น C ที่เป็น รุ่นใหญ่ตั้งแต่ 30 ลิตร ไปจนถึง 50-75 ลิตรนะครับผม ทีนี้ก็มาดูการ กินพลังงานของเขานะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ยังทำงานอยู่นะครับ ในโหมด maximum ตอนนี้อุณหภูมิมาอยู่ที่ติดลบ 14 องศาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดดูนะฮะ ก็ ในโหมด maximum เนี่ย กินกระแสไฟ 3.2 แอมป์นะครับ ที่ไฟแรงดัน 12 โวลต์นะครับ ถือว่ากินไฟไม่เยอะนะครับ ก็เหมาะกับตัวของเขานะครับ รุ่นเล็กก็กินไฟน้อยหน่อยนะครับ เรื่องการกินไฟก็ถือว่าผ่านนะครับผม แล้วก็ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่แถมมากับตัวตู้เย็นเนี่ย ก็จะมี สายไฟเสียบช่องจุดบุหรี่นะครับ ยาว 3 เมตรครึ่งนะฮะ แล้วก็อะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับสำหรับเสียบไฟบ้าน เสียบไฟ 220 โวลต์ ไฟบ้านมาเป็นไฟ 12 โวลต์เพื่อเสียบเข้าตู้เย็นนะครับผม ในกล่อง แล้วก็ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูความเย็นนะครับ ที่ บางท่านอาจจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่า กระติกเล็ก ๆ แค่นี้มันทำความเย็นได้จริงไหมนะครับ หน้าจอมันโกหกหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราลองวัดให้ดูคร่าวๆนะฮะ อาจจะไม่มีเทอร์โมคัปเปิลนะครับ ต้องขออภัยด้วย ก็ยิงมาที่แผงนะฮะ แผงก็จะทำความเย็นได้เย็นกว่าอยู่แล้วเพื่อนำพาความเย็นนะครับ อันนี้ที่ผิวนะครับ เดี๋ยวลองมาวัดตรง ช่องทำน้ำแข็งดูนะฮะ1 -2 -8 ตรงนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูชัดๆนะฮะ ที่ช่องเล็กนะฮะ มันจะเป็นคล้ายๆน่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ และไอ้ตรงนี้ก้นเขาก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับผม ก็คิดว่า ตัวนี้แหละ คือมันอยู่ใกล้แผงทำความเย็นที่สุดแล้ว ก็คิดว่า ความเย็นเนี่ยมันน่าจะผ่านตรงนี้ก่อน ก็ไอ้ตรงนี้น่าจะเย็นเร็วกว่านะครับ สามารถทำน้ำแข็งได้ อันนี้ก็จะเริ่มเห็นไอเป็นขอบแล้วนะครับ ที่แผง ทำความเย็นนะครับ ก็สวยงามนะครับผม ก็ ท่านใดนะครับ สนใจตู้เย็น Alpicool นะครับ รุ่น C22 นะครับผมก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรหรือทางเพจหรือทางไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม สวัสดีครับ